ครับวันนี้มาดู วีออส ปี 10 นะครับ ตัว G Limited ตัวท็อปของรุ่นนะครับ ไฟตัดหมอก Minor Change แล้วนะครับ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง หรือเขาเรียกว่าไฟออกหูเรียบร้อยนะครับ สภาพสวยครับบอดี้สวยไม่มีชนครับเดิมๆเลย ครับเป็นตัว G Limited นะครับท็อปสุดของรุ่น มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ไฟตัดหมอกด้านท้าย ครับ สีสันก็ประมาณสัก 90% ครับ มีรอยเล็กน้อยนิดๆหน่อยๆครับ เรามาดูกันครับมาดูรายละเอียดภายในกัน มาดูภายในครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เบาะหนังทั้งคันนะครับ เบาะแน่นๆครับไม่มีขาดไม่มีปรินะครับ ครับ เบาะข้างไฟฟ้า นี่เป็นพวงมาลัยบิดนะครับ พวงมาลัยทรงสปอร์ตนะครับ นะครับวิทยุ หัวเกียร์เป็นโครเมียมนะครับ หน้าจอก็เป็น ดำเงานะครับเรือนไมล์เป็นสีน้ำเงินนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด push start ปุ่มสตาร์ทนะครับพวงมาลัย multi ใช้ได้ครบนะครับ
เพเรสนะฮะ
ใช้ได้ครบนะครับเปลี่ยนฟังก์ชันเปลี่ยนอะไรได้ทุกอย่างนะครับ
กันค่ะ โดยทุกแห่งเนี่ยแสดงความพร้อมในการเข้าร่วมระบบแล้วนะคะเหลือเพียงขั้นตอนในรายละเอียดปลีกย่อย
ใช้ได้ครบ มาดูด้านหลังครับ
แล้วก็ต้องมีระยะเวลาในการตรวจสอบ
เบาะหลังก็สวยนะครับ
ช่วงหนึ่งค่ะแล้วก็ยืนยันว่าไม่น่าจะมีการเลื่อนแล้วก็คาดว่าจะมีการดำเนินการจ่ายเงินได้ในราวไตรมาส
มีพักแขน ตรงกลางนะครับ มาดูด้านท้ายครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ
568สำหรับ
น็อตเดิมทั้งคัน
โดยสำหรับ
เดิมครับรถเดิมๆติดเดิมไม่มีชนแน่นอนครับ
3นะคะ
ครับยางอะไหล่เครื่องมืออยู่ครบครับ เดิมๆนะครับ
ณวันที่รับลงทะเบียน
อาร์คเดิมโรงงานอยู่ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นตัว G Limited นะครับตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ
ผ่านการตรวจสอบการชำระองค์กรไม่มีเงินฝากรวมเกิน 500,000 บาทนะคะ
ด้านหลังนะครับ ฝั่งซ้ายก็ยังสวยอยู่ครับเบาะแน่นๆอยู่
ซึ่งดังกล่าวนี้จะรวมถึงทั้งในส่วนที่เป็นเกี่ยวกับพวกสลากต่างๆด้วยที่เป็นชื่อเรานะค่ะ
ครับ เพจเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ
ค่ะ3การลงทะเบียนนะคะลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐสำเร็จแล้วยืนยันตัวตนผ่าน
น็อตไม่มีขยับ เป็นอาร์คโรงงานอยู่ครบนะครับ ดูให้ครบหมดแล้ว4 บาน
eKYC เรียบร้อยนะมีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน วิธีตรวจสอบสิทธิ์บนแอปพลิเคชันทางรัฐเปิดแอปทางรัฐค่ะเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย
ครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับคอนโซลเป็น2สี two-tone นะครับ
จากนั้นก็กด ปุ่มตรวจสอบสถานะนะคะ
ตัวนี้เป็นตัวพิเศษ
ระบบจะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูล
ภาษี
เพื่อ
กรกฎาคมปี 68 นะครับ อยู่ห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องเดิมๆมากครับน็อตไม่มีขยับครับ ครับ สติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบ เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องนิ่งมาก ขับขี่ดีมากนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ครับ